ขอต้อนรับสู่ช่องโหราเบลล่าพามูกับอาจารย์เบลล่านะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคำทำนายพร้อมรหัสเลขมงคลคำทำนายจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันในคลิปได้เลยค่ะคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภนะคะ เจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นและมีความขยันในการหาเงินค่ะคุณสามารถหาเงินได้มากนะคะแต่ยังต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะหรือคุณอาจจะใช้เงินฟุ่มเฟือยหรือเก็บเงินไม่อยู่หรือบางครั้งคุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินแบบที่ไม่ทันคาดคิดอย่างไรก็ตามนะคะทำอะไรควรทำด้วยความสุจริตนะคะและอย่าโลภซึ่งหนี้สินมักจะเกิดจากตัวคุณเองค่ะนอกจากนี้ยังต้องระวังเรื่องของการถูกโกงในเรื่องของการเงินหรือคุณอาจจะมีการเสียเงินไปกับการเข้าสังคมมีเกณฑ์ที่จะมีคดีความทางการเงินอย่างไรก็ตามท่านก็ยังมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะซึ่งรายได้คุณจะมาจากการเข้าสังคมหมู่มากการปล่อยเงินกู้การติดต่อสื่อสารจากการเดินทางงานโฆษณาประชาสัมพันธ์การเป็นนายหน้าหรือว่าเพื่อนของคุณจะนำโชคมาให้นอกจากนี้คุณยังมีโชคดีจากรถบ้านที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์หรือว่าหากใครต้องการที่จะซื้อหรือว่าขายบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและก็มีความโชคดีค่ะ หากคุณมีเกณฑ์ที่เสียอะไรไปนะคะคุณจะได้กลับมาดีกว่าเดิมค่ะในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกุมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะการงานของคุณจะเป็นหลักเป็นฐานค่ะมีชื่อเสียงในสายงานมีความเจริญรุ่งเรืองมีหุ้นส่วนหลายคนนะคะคุณจะมีเกณฑ์ที่จะต้องลงทุนร่วมกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนหัวหน้างานยังคงส่งเสริมคุณเป็นอย่างดีค่ะอย่างไรก็ตามให้คุณระวังเกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนผิดสัญญานะคะและถ้าหากคุณมีศัตรูก็จะแพ้ภัยไปเองค่ะในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีกุมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนมีคู่นะคะให้ระวังคนรักหักหลังหรือมีคดีความในเรื่องของการหย่าร้างการจากเป็นหรือว่าจากตายส่วนคนโสดนะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ชาวต่างชาติหรือได้หุ้นส่วนมาเป็นแฟนหรือคุณอาจจะได้เจอคู่ที่มีตำหนิหรือมีอายุที่ห่างกันมากๆค่ะในเรื่องของความรักนะคะต้องใช้ระยะเวลาและก็ต้องคอยประคับประคองกันไปค่ะถ้าหากคุณร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคและก็ผ่านพ้นไปได้นะคะความรักของคุณถึงจะมีความมั่นคงและรักกันยาวนานค่ะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพิสูจน์ความรักของคุณนะคะ หากไม่ใช่เนื้อคู่กันก็จะเลิกลากันไปเองค่ะในเรื่องของสุขภาพให้ระวังความเจ็บป่วยของคนรักและก็ตัวท่านเองค่ะคู่เลขมงคลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ได้แก่คู่เลข หกสาม และ ห้าหนึ่ง ค่ะเลขหกก็คือดาวพระศุกร์นะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนสุภะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและเจ้าเรือนพันธุซึ่งหมายถึงบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์อาจารย์ใช้เลขสามมาประกบนะคะซึ่งคู่หกสามถือว่าเป็นคู่มิตรค่ะและเลขสามก็คือดาวพระอังคารซึ่งดาวพระอังคารเป็นเจ้าเรือนการงานและสหัชชะค่ะซึ่งคู่เลขหกสามจะช่วยเสริมในเรื่องของการเงินหลักทรัพย์เสน่ห์ความรักการงานและผู้คนคอยให้ความช่วยเหลือค่ะ ส่วนคู่เลขห้าหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคู่มิตรค่ะ เลขห้าก็คือดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภค่ะ ซึ่งหลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าภพพันธุและได้ตำแหน่งจุลจักร และเป็นปฐมเกณฑ์ต่อดวงชะตา เลขหนึ่งนะคะ ก็คือดาวพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนของคนรักค่ะ ดังนั้นคู่เลขห้าหนึ่งนะคะ จะเสริมในเรื่องของโชคลาภ การเงิน ความรัก ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่และลูกน้องส่งเสริม มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้คนเคารพนับถือ และยังช่วยเสริมในเรื่องของสมาธิและความมุ่งมั่นด้วยค่ะ เลขมงคล หก หลักสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ได้แก่ หกสามห้า หนึ่งห้าเก้า และ หนึ่งห้าหก สามหกห้า ค่ะ เลือกใช้ดูนะคะว่ากลุ่มเลขกลุ่มไหนนะคะ ที่ถูกโฉลกกับเจ้าชะตา ลองใช้แล้วถ้าเกิดว่ามันดีก็ใช้ต่อไปนะคะ ซึ่งกลุ่มตัวเลขที่อาจารย์ให้ไปนะคะ ทั้งสองหลักและหกหลัก ไปตั้งเป็นรหัส เอ ที เอ็ม ต่อท้ายไลน์เบอร์มงคล หรือเลขนำโชคได้ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ในการทำนายนะคะ เป็นเพียงการทำนายดาวจรเท่านั้นค่ะ ซึ่งคำทำนายจะแม่นยำและถูกต้องยังต้องขึ้นกับดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ อาจารย์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ค่ะ ซึ่งจะจัดนำเที่ยวนะคะ ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ รวมทั้งคนที่สนใจในการออกรอบกอล์ฟด้วยค่ะ ซึ่งจะมีบริการเกี่ยวกับโรงแรม รถรับส่ง อาหาร สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจที่จะจัดนำเที่ยวนะคะ หรือว่าออกรอบกอล์ฟก็สามารถติดต่ออาจารย์มาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ขอขอบคุณกัลยาณมิตรนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์ และขอให้ทุกๆท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกท่านสมหวังในสิ่งที่ทุกท่านปรารถนา มีความสุขทั่วหน้า เจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีปีใหม่ค่ะ